สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีรายงานข่าวนะครับเกิดการชุมนุมประท้วงหลายหมื่นคนในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเพื่อเรียกร้องการหยุดยิงถาวรในสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแม้อิสราเอลกับฮามาสต่างจะยึดถือในข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่กำลังเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นการชุมนุมสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ครั้งใหญ่ล่าสุดที่จัดขึ้นในเมืองหลวงของอังกฤษนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นักรบฮามาสนั้นเนี่ยบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้วก็สร้างความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นมาหลังจากที่กองทัพอิสราเอลได้ปิดล้อมฉนวนกาซาและมีการโจมตีทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นดินจนทำให้มีประชาชนในฉนวนกาซานั้นเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 15,000 คน ล่าสุดนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงได้ร้องตะโกนบอกว่าการยึดครองนั้นจำเป็นต้องหยุดยิงและต้องยุติลงเราต้องการการหยุดยิงโดยสมบูรณ์และไม่เอาการหยุดยิงแค่4วันพวกผู้ชุมนุมนั้นชูป้ายสนับสนุนปาเลสไตน์และตะโกนคำขวัญต่างๆระหว่างเดินขบวนไปทั่วย่านใจกลางกรุงลอนดอนไปจนถึงอาคารรัฐสภาที่เวสต์มินสเตอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจราว 1,500 นายถูกส่งเข้าไปทำหน้าที่ดูแลการชุมนุมในครั้งนี้ซึ่งก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงอื่นๆเข้าร่วมในการดูแลความปลอดภัยในครั้งนี้อีกด้วย เบื้องต้นนั้นยังไม่มีรายงานความรุนแรงในการชุมนุมครั้งนี้การชุมนุมครั้งนี้จัดโดยกลุ่มรณรงค์เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันกับปาเลสไตน์และกลุ่ม Stop the War Coalition บอกว่าเราออกมาเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันและบอกกับชาวปาเลสไตน์ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังเราคิดคำนึงถึงพวกเขาและเราจะไม่หยุดจนกว่าพวกเขาจะเป็นอิสระจากการยึดครองของทางด้านอิสราเอลในฉนวนกาซาข้อตกลงหยุดยิงนั้นยังคงได้รับการเคารพเป็นส่วนหนึ่งในขณะที่พวกนักรบฮามาสและรัฐบาลอิสราเอลเริ่มมีการปล่อยนักโทษเพื่อแลกเปลี่ยนกับตัวประกันชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติที่ถูกควบคุมตัวโดยนักรบฮามาส ฮามาสนั้นจับตัวประกันไปราวๆ240 คนซึ่งพวกเขานั้นได้มีการดำเนินการในการเริ่มปล่อยตัวกันออกมาเป็นระลอกระลอกหลังการโจมตีครั้งนี้เนี่ยครับก็ปรากฏว่าล่าสุดนั้นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือว่าฝั่งของอิสราเอลนั้นยังคงประกาศว่าหลังการหยุดยิงชั่วคราวพวกเขายังจะเดินหน้าในการไล่ล่ากลุ่มฮามาสก็เลยทำให้หลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกกังวลว่าความรุนแรงนั้นจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังยุติการหยุดยิงที่มีการตกลงสัญญากันเป็นเวลาเพียงแค่4วันเท่านั้นในขณะที่ผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยครับในหลายประเทศนั้นก็ออกมาสนับสนุนเพื่อต้องการให้การยุติการหยุดยิงนั้นเกิดขึ้นอย่างถาวรและเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นหยุดยึดครองฉนวนกาซาและก็เวสต์แบงก์ของทางด้านปาเลสไตน์ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นฝั่งรัฐบาลของอังกฤษนั้นแสดงจุดยืนสนับสนุนเนี่ยครับบรรดา ทางด้านอิสราเอลมาโดยตลอด และก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงไปขึ้นบัญชีดำว่าฮามาสนั้นเป็นกลุ่มก่อการร้าย ก็เลยทำให้ประชาชนคนในอังกฤษจำนวนหนึ่งนั้นไม่พอใจรัฐบาลของตัวเอง และก็ออกมาชุมนุมประท้วงสนับสนุนกลุ่มฮามาสแล้วก็สนับสนุนปาเลสไตน์นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ